ดูนี่ดิ ใหญ่มากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย เพิ่งไม่สั่งคอนแทคเลนส์แบบเต็มตามาทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาลองให้ดูดีกว่าฮาโลวีนนี้เราต้องเอาให้ถึงไงคุณเจ้นึกออกปะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนที่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ที่ใหญ่ขนาดนี้เพิ่งรู้ว่ามันราคาแพงเหมือนกันเนาะคู่เนี้ย2,000แต่ฉันสั่งมา2สีนะแรงปะเดี๋ยวดูนะว่ามันใหญ่แค่ไหนอันนี้เนี่ยคือตลับคอนแทคเลนส์ไซส์ปกตินะทุกคนนี่ใหญ่กว่าปกตินะแล้วคือเต็มตลับแบบนี้เลยคุณแม่เขายัดยังไงวะ อุ้ยอุ้ย ถามว่ามองเห็นปกติไหมมันจะมีขอบแดงๆเหมือนที่เราใส่คอนแทคเลนส์สีแดงนี่แหละทุกคนเพราะมันยังแบบเห็นรูม่านตาอยู่ไหมอุ้ย คุณเจ นี่แหละเจอแน่คุณแม่เดี๋ยวลองสีดำไหมส่วนตัวแต่ว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดนะทุกคนอาจจะยากกว่าแบบคอนแทคเลนส์ปกติแต่ตอนแรกคิดว่ามันจะยากกว่านี้แบบยัดเข้ายากอุ้ย อุ้ยสีดำสวยมากแรงมากคุณแม่ดูดิ โหโอ้ยถือว่าถึงแล้วนะคอนแทคเลนส์ถึงแล้วนะต่อไปเหลือลุกเหลืออะไรอย่างเงี้ยต้องเอาให้มันถึงกว่านี้คุณแม่นึกออกปะ อันนี้เนี่ยคือยิง teaser แล้วทุกคนเตรียมตัวได้เลย แก เตรียมกันเลยลูกค้าเข้าได้อยากให้ต้าแต่งเป็นลุคไหนโปรดแจ้งเตือนเข้ามาได้เลยคุณแม่เอ้ย